สวัสดีครับ หลังจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ ผมอวยพี่โล้นนะครับ ที่ได้แรงค์ อันดับ 2 หรืออันดับ 3 เนี่ยจำไม่ได้นะครับ ก็ วันนี้เนาะ เซิร์ฟ TH นะครับ 189 ใหม่ล่าสุดนะวันนี้ที่ผมเล่นนะครับ ผมจะมาเล่นให้ดูครับ ว่า ควรจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ตอนแรกผมสมัคร ตัวธนูไปนะครับ ลอง test ว่ากล้องมันชัดไหม นะครับ เอาละครับพี่โล้น ครับ เราเล่นอวตารโล้นนะ มันมีให้เลือกไซส์อิ๋วสไตล์ญี่ปุ่น สไตล์จีน นะครับ ผมชอบพี่โล้นครับ เลือกพี่โล้น โล้นซ่านะครับ ตั้งชื่อเลยนะครับ เดี๋ยวเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับว่า มันต้องทำอะไรนะ เข้าเกมแล้วทำไมเราเล่นแล้วพลังน้อย นะครับ มันอัดอั้นยังไงนะครับ ผมพอจะเข้าใจนะครับ ตอนที่ผมเล่น ครั้งแรกๆเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมผม V4 เอ้ยทำไมสู้พลังคนไม่มี V ไม่ได้ครับ นี่ฮะ เราจะมาไขข้อข้องใจอัดอั้นกัน นะครับ ในวันนี้ ตอนนี้ก็ทำ quest เดินไปปกตินะครับ มีของแล้วเราก็เช็คจดหมาย เขาให้ของอะไรมาเราก็รับไปครับ อันนี้ทุกคนน่าจะเป็นงานกันอยู่แล้วเนาะ รับไปครับ ทำไป นะครับ ในระหว่างนี้ผมก็จะ เข้าไปดูรายละเอียดเกมเนาะ VIP เขาเขียนว่าอะไรครับ บางคนไม่เข้าใจเนาะ บัตรเกียรติถาวร V4 คืนตำลึงทั้งหมดใน 7 วันคือยังไงนะครับ 988 ตำลึงเนี่ยหมายความว่า ถ้าเราซื้อตำลึงหรือเราซื้อ V4 เนี่ยภายใน 24 ชั่วโมงที่เราเข้าเกม นะ มันไม่รวมว่า 24 ชั่วโมงที่เซิร์ฟเปิดนะครับ ไม่ใช่นะ มันนับ จาก ที่คุณเริ่มสร้างตัวละคร นั้นๆนะครับ อ่ะ เมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับ อ่ะ ผมให้ดูเลย เมื่อกี้นี้คือ 23 ชั่วโมงกับ 58 นาที เดี๋ยวเราไปดูตัวธนูเนาะที่สร้างไว้เมื่อกี้ 23:58 นะครับ เพิ่งเล่นไป 2 นาที เรามาดูครับ น้องธนู VIP ครับ 21 นับถอยหลังกิจ 21 ชั่วโมง 38 นาที เห็นไหมครับ เพราะผมสร้างไอ้ตัวเนี้ยมาประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้ว แปลว่า เมื่อคุณสร้าง ID ใหม่ นะครับ 1 ID เนี่ยมันเล่นได้ 3 ตัว ตอน 1 ID เนี่ย คุณสามารถซื้อ VIP ให้กับตัวละครของคุณได้ โดยใช้สิทธิ์เริ่มต้นก็คือ คืนตำลึง นะครับ 988 ภายใน 7 วันหมายความว่ายังไง หมายความว่า คุณเติมเงินเข้าไป แล้วคุณกด VIP 4 ภายใน 24 ชั่วโมงเนี่ย คุณก็จะได้ V4 ถูกไหม อ่ะคุณซื้อของเรียบร้อยแล้ว พอหลังจากที่เซิร์ฟเปิด 7 วันน่ะ พอมันครบอ่ะตำลึง 988 คุณเนี่ย มันจะเด้งเข้ามาในซองจดหมายแล้วคุณก็รับไป นะครับ อ่ะแล้วมาดูบางคนซื้อ V1 ผมบอกเลยว่า น้อยคนนะที่ ซื้อ V1 แล้วจะได้ประโยชน์จากมัน V1 คืออะไร คือคุณซื้อ 281 ตำลึงแล้วมันไม่คืนนะ ผมแนะนำนะครับว่าเพื่อนๆที่คิดจะเล่น ยาวๆนะยาวๆของผมเนี่ยอาจจะหมายถึง 7 วัน 8 วันเดือน 2 เดือนนะหรือจะเล่นจริงจังอะแต่ว่า ไม่อยากเติมอะครับอยากเติมครั้งเดียวอะ อยากเติมครั้งเดียวผมแนะนำเลย คุณจะไป หาร้านเติมเกมราคาถูก ที่ไว้ใจได้ก็เยอะแยะนะครับที่เติม YONG HEROES คุณกดให้ได้ครับ V4 แนะนำว่าให้ซื้อ ภายในวันแรกที่เกมเปิดที่คุณเล่นเลยนะ เพราะถ้าคุณบอกว่าผมไม่ซื้อ ผมไปซื้อแฟร์ได้ไหม ผมไปซื้อดาบบวกพลังได้ไหมโอเคครับมันได้ วันแรกคุณได้ แต่พอทด2ไปทด3ไปคุณไม่ได้ไม่ได้ยังไงครับนี่ครับดูครับ คนไทย ต้องอ่านเยอะๆเนาะ ตอนแรกผมไม่รู้นะครับผมถาม แต่ในเกมจริงๆมันบอกเราหลายเรื่องนะครับแต่ว่าเราไม่ได้สังเกต V4 ให้อะไรนะครับ บวกพลัง 6,000 เข้าบ้านบอสชั้น1ฟรีเวล90นะครับตอนนี้ผมยังเข้าไม่ได้เวล14มันก็จะช้าๆหน่อยแต่ผมก็จะสอนไปเรื่อยๆอธิบายแล้วกันนะครับ อ่ะคุณได้อะไรมั่งครับ V4 เข้าบ้านบอสชั้น1ฟรี หมายความว่าอะไรหมายความว่าเซิร์ฟเปิดใหม่สำนักเยอะ สำนักเยอะสำนัก คนละสำนักเวลาเจอกันเนี่ย ในข้ามเซิร์ฟหรือในบ้านบอสหรือในบอสโลกชั้น2ขึ้นไปเนี่ย หัวแดงครับ หัวกันเละครับ เข้าบ้านบอสฟรีแปลว่าเวลาคุณโดนดักกระทืบ ใช้คำว่าดักกระทืบแล้วกันครับ ในบ้านบอสเนี่ย คุณจะเข้ากี่ครั้งก็ได้ไม่จำกัดเพราะบ้านบอสมันเข้าเสียทีละ50ตำลึงหรือ100ตำลึงผมจำไม่ได้นะ อ่ะอะไรต่อ dungeon พูด บวก2หมายความว่าไงหมายความว่าคุณสามารถซื้อสิทธิ์ในการเข้าได้ครั้งละ50ตำลึง2ครั้ง และนี่ครับไฮไลท์ จำนวนรายวัน dungeon EXP ครับ เห็นไหมฮะ บวก1ครับแปลว่าอะไรครับ แปลว่าหนทางที่คุณจะได้ ไอเทมส้ม ไอเทมชมพู เปิดเซิร์ฟวันแรกเนี่ย กิจวันแรกเนี่ยคืออะไรครับ กิจวัน2วันแรกเนี่ยคือทำยังไงก็ได้ให้เวลคุณน่ะ เยอะที่สุดในเซิร์ฟ 3 อันดับแรกจะได้ของชมพูครับ แปลว่าอะไรฮะ แปลว่าคนที่มี V4 ภาษีเป็นยังไงครับ วันที่1บวก1ครั้งครับ พรุ่งนี้บวก1ครั้ง เพราะกิจแรกอะมัน2วัน มันให้เวลา2วัน ให้คุณเวล2วัน แปลว่าคุณเสียไปแล้ว2ครั้ง ถูกไหมครับ แนะนำว่าให้คุณเติม V นะ ถ้าจะเล่นยาวๆนะครับ หรือถ้าจะมาปั่น ไม่ต้องเติมครับ 35 บาทผมก็ไม่แนะนำนะ อ่ะครับ อ่ะ ผมคุย VIP ก่อนแล้วกัน นะครับ แนะนำไปเรื่อยๆนะ อ่ะ VIP EXP บวก1เนาะ บวก1รอบก็คือคุณสามารถซื้อสิทธิ์ในการเข้า Dungeon EP ได้1ครั้ง วางขายบวก1อันนี้ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับ Dungeon เหรียญก็ซื้อได้2ครั้ง เห็นไหมครับ สิทธิพิเศษคุณขอพรได้บวก4ขอพรคืออะไรครับ ผมยังไม่มีเนาะ ขอพรก็เหมือนก็กด ได้เหรียญเพิ่มอะไรเงี้ย drop item 10% เป็นไงครับนี่ drop rare item บวก 10% ทำไมพวกเขามี V ทำไมของไปไวนี่ครับ เคล็ดลับ บวก 10% ครับ จำนวนซื้อรายบอสโลกบวก1ครับ บอสโลกปกติลงได้วันละ3ครั้ง บวก1กลายเป็นว่าบวกวันละ4ครั้ง แล้วคุณคิดว่าถ้าคุณไม่เติม VIP วันแรกสิ่งเหล่านี้ มันจะโดนคนที่มี VIP ทดหนีคุณไปทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ กลายเป็นอะไรครับ คุณตามไม่ทันครับ ทุกอย่าง VIP 1 ผมไม่แนะนำ แนะนำให้ซื้อเป็นตัวรองนะครับ เพื่ออะไร มี drop rare item ต่างๆเนาะ แล้วผมก็จะแนะนำ ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ค่อยๆไป ค่อยๆไป มันติดผม ถ้าเล่นจริงๆมันก็คงจะไปไกล แต่ว่าอันนี้แนะนำเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมจะตัดวิดีโอแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เดิน quest ไป อ่ะ กิจแรกครับ เติมเงินครั้งแรก นี่แหละครับ ผมคิดว่าไอ YONG HEROES เนี่ย เกมที่พวกคุณรักเนี่ย เกมที่ผมก็ เขาเรียกว่าอะไรฮะ สนุกอะครับ เพราะอะไรฮะ มันเป็นเกมทุนนิยมนะ ผมใช้คำว่าเกมทุนนิยมเพราะอะไรครับ ถามว่าคุณเล่นเป็น ผมเล่นเป็น คุณเติม 5,000 ผมเติม 50,000 คุณว่า ผมเติม 5,000 จะสู้ผมเติม 50,000 ได้ไหม ตอบตรงนี้เลยครับ ไม่ได้ฮะ แต่เกมเนี่ยผมว่าน่าจะได้ คนที่ซื้อแพ็คละ 35 บาทเนี่ย ไม่ใช่น้อยนะครับ เติมเล็กน้อยอ่ะลองกดไป เติมเล็กน้อยคือเติมเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ว่าเรามาดูครับว่า Android เนี่ยเติมแบบไม่ผ่านร้านเนาะเติม80ตำลึงเนี่ยมันเท่าไหร่37 บาทครับ แล้วผมเชื่อเลยว่าทุกคนเติมครับไอ้แพ็กเกจเนี่ยแล้วมันเติมไม่รู้กี่สิบเซิร์ฟแล้ว เชื่อผมไหม เล่น2วันเลิกเบื่อตามไม่ทันไปเซิร์ฟใหม่เติม37 บาท พรุ่งนี้เปิดใหม่อีกแล้ว จัดอีก37 บาท เชื่อไหมอาทิตย์หนึ่งเผลอเสีย300-400 บาทครับ อ่ะเรามาดู ถ้าคุณอยากจะเติมเงินเนี่ย V4 เนี่ยโดยที่ไม่ผ่านร้านนะ ผ่านตัวเกมเนี่ยคุณต้องเสียเงินกี่ตังค์นะครับ เรามาดูกันเลยแล้วกัน เมื่อกี้มัน988ใช่ไหมฮะ คุณก็ต้องซื้อเท่าไหร่ครับ800 1ครั้งก็คือเท่าไหร่ครับ800 1ครั้งใช่ไหมครับ350ครับ8 2 16คุณก็ได้960ยังไม่ได้นะ คุณต้องซื้อ37 บาท3ครั้งครับคูณครับ ใครมีเครื่องคิดเลขคูณเลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดเครื่องคิดเลขก่อน ผมพอดีไม่ค่อยเก่งคณิตศาสตร์นะครับ อ่ะเวลไปครับ ไปทีละเรื่องครับ37คูณ3 111 บาทบวก350 บาท เดี๋ยวนะ อ่ะคุณต้องเติม461 บาทถูกไหมครับ อ่ะใช่ไหม350ก็คือ800เดี๋ยวนะ80คูณ3บวก800อ่ะคุณจะได้1,000ตำลึง อ่ะเติมประมาณ460 บาทครับ VIP 4ผมคิดผิดปะวะ เดี๋ยวนะ800 350 37คูณ3 111 บาทก็ถูกแล้วมั้ง เออถูกละ คุณเติมเกือบ500อะครับ V4 แต่เดี๋ยวคุณจะบอกว่า มันไม่ได้อะ500มันน้อยไปอะพอดีว่าผมอยากได้อันนี้ฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ เกมเนี้ยมันจะทำให้คุณหมดตูดครับผมบอกเลย มันจะค่อยๆรีดเงิน ของคุณมาทีละน้อยนะ เอาล่ะ ผมบอกว่าคุณจะได้อะไรบ้างนะครับ จากเซตนี้ นะครับ หนึ่งเลยคุณจะได้เสื้อนี่ นะครับ ใส่รอๆนะครับ เสื้ออะไรไม่รู้ และคุณจะได้ของขั้น 4 ของขั้น 4เนี่ยหลายๆคนเล่นมาแล้วพี่ ผมจะทำยังไงของขั้น 4 3 ดาว เห็นไหมฮะ มันมี 4 3 ดาวใช่ไหมครับ เกมนี้ขั้น 4มันไม่มี 3 ดาว มันมีแค่เฉพาะคุณต้องเติมเงินนะครับ เพราะว่า 4 ที่คุณจะไปหาได้ฟรีๆเนี่ยมันมีแค่ 2 ดาว แต่ถ้าคุณอยากได้ 4 3 ดาว คุณก็ซัดไปดีครับ 37 บาท แค่นั้นแหละ เนาะ คุณจะได้อะไรมั่งครับ จากการเติม 37 บาท คุณจะรับของได้ 3 วันนะครับ วันที่ 1 เนี่ยเขาเขียนอยู่ คุณจะได้เสื้อนี่ นะครับ ผมข้ามไปก่อนเนาะ ค่อยมาอธิบายเล่นก่อน เว็บก่อน คุณจะได้เสื้อตัวนี้ คุณจะได้ดาบขั้น 4 ตามอาชีพของคุณเลยนะ แล้วคุณจะได้เข้า EXP 1 รอบ เห็นไหมครับ เมื่อกี้นี้เติม V4 เข้าดันเจียนบวก 1 คุณเติม 37 บาท ยังไงคุณต้องเติมอยู่แล้ว เพราะคุณเติม 450 บาท ยังไงมันก็เติมผ่าน 37 บาทแรกคุณอยู่แล้ว คุณได้ดันเจียนนี้เพิ่มมาอีกครั้งหนึ่ง กลายเป็น 2 ครั้งแล้ว อ่ะ ไอ้นี่คูณ 2 ไม่เป็นไรหากันได้ มีโค้ดอยู่เนาะ โค้ดเนี่ย ผมมีอยู่ 1 โค้ดเนาะ โค้ดอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจ ผมไม่ได้เล่นนานนะครับ ผมเติมให้ดูเลย YH 2022 อันเนี้ย เป็นปีๆแล้ว ไม่หมดอายุเนาะ คุณจะได้ไอเหรียญนี่มา รับไปครับ แต่ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะพอรู้กันบ้างนะฮะ โค้ด ในโค้ดเนี่ยใน YouTube แจกกันเยอะนะครับ ทั้งเซิร์ฟนอกและเซิร์ฟใน หรือไม่คุณติดตามแฟนเพจของ YONG HEROES เอานะครับ อ่ะ ไอคอนเริ่มขึ้นเยอะแล้ว ตอนนี้ผมอัดวิดีโอมา 14 นาทีแล้วนะครับ อาจจะอัดต่ออีกสักหน่อยนะ เอาเรื่อง VP อย่างเดียวก่อนเนาะ เดี๋ยวเป็น EP 2 ไปแล้วกันนะครับ อ่ะ ต่อครับ อ่ะ คุณจะได้อะไรมั่งวันแรกก็ที่บอกไปนะครับ เรามาดูไอ้กล่องเปรตนี่คืออะไรครับ กล่องเปรตเนี่ยมันบอกว่า กล่องแพ็คโปรเติมเงินนะครับ ต้องจ่าย 280 ตำลึง 280 ตำลึงนะครับ เมื่อกี้นี้ คุณต้องซื้อ VIP 4 ใช่ไหมครับ 988 ถูกไหมครับ 500 นะ เมื่อกี้ผมคิดที่ 460 และคุณต้องซื้ออีก 288 83 24 อ่ะ คุณอาจจะต้องซื้อ แพ็ค 80 ตำลึงเนี่ย 37 บาทเนี่ย 3 รอบ เป็น 240 ใช่ไหมครับ อ่ะ คุณต้องซื้อ 4 รอบเลย 34 คูณ 4 148 บาท บวก 460 บาทนะ คุณรวมไปแล้ว 600 นะ อันนี้ไม่เติมผ่านร้านนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อของชมครับ ของชมคืออะไรครับ นี่ไงครับ ของชมที่พวกคุณอยากได้กันเนี่ยหัวปักหัวปั๊มนะครับ คือทำไมผมต้องบอกว่าคุณจะต้องเติมถึง 600 บาทแล้ว เมื่อกี้นี่คือ 400 บาท พี่ ทำไมผมต้องเติมอีก100 กว่าบาท เพราะว่าถ้าพี่ทั้งหลายเนี่ยนะฮะที่ฟังผมอยู่ในถึงตรงเนี้ยอยากได้ของชมเนี่ยฮะมาใส่หล่อๆเนี่ย คืออะไรครับ ชิง LV เปิดเซิร์ฟคว้าแพ็คพังงาดโลกหล่อขุนลับ ไอ้เวนเนี่ยฮะมันทำให้คุณควักกระเป๋าเพิ่มครับ ฉายาเป็นไงครับ อลามครับระดับเหนือชั้น ทำยังไงล่ะครับ ของรางวัลบอกว่าไงครับเปิดเซิร์ฟวันที่2เวลา 5 ทุ่ม สูงสุดอันดับจะส่งผ่านอีเมล แปลว่าอะไรครับ แปลว่าอะไร เดี๋ยวผมเวล50ก่อนเนาะสักครู่ แปลว่าอันดับ LV ของคุณในเซิร์ฟเนี่ยเซิร์ฟอะไรอะ เซิร์ฟ189เนี่ยไม่รู้มีกี่ร้อยคนเนี่ย คุณต้องติด1ใน3คนแรกที่เวลเยอะที่สุดก่อน5 ทุ่มพรุ่งนี้ แปลว่าอะไรครับ แปลว่า V4 วันนี้1รอบพรุ่งนี้1รอบ2รอบแล้วครับ ยังไม่จบนะ คุณได้นี่เป็น3รอบแล้วนะ คุณต้องซื้อ288เพื่ออะไรครับ เหรียญ1ล้านหรือยา EXP คูณ3 1อัน เคล็ดลับผมจะบอกนะเพื่อนๆนะถ้ายังไม่ปิดหนีนะ ผมจะบอกหนทาง ที่ คิดว่า น้อยคนนะที่บอกว่าเพื่อนกันเนี่ย ชวนกันเวลเนี่ยเอ้ยนาย ชื่ออะไรอ่ะทำอะไรอ่ะมีไลน์ไหม ขอแลกไลน์หน่อยแต่ผมเชื่อเลยว่าวันแรกไม่มีใครคุยกันนะครับ วันแรกก้มหน้าก้มตาเวลกันครับ เวลไม่พอ ผู้เล่นใหม่มา กักเพื่อนไม่ยอมบอกในผมจะบอกให้ครับ ถามว่าทำไมคุณต้องควักกระเป๋าถึง600 บาทเพื่อของชมชิ้นแรกที่งัดกันด้วยอันดับ 1-3 และเลเวล100ขึ้นไป 1-3 คนแรกใช่ไหมครับเมื่อกี้นี้บอกแล้ว ถามว่าทำไม ผมถึงต้องให้คุณเติมอีก280ตำลึง เพื่อที่คุณจะต้องกดรับน้ำยา EP คูณ3พอคุณกดปุ๊บเนี่ย มันจะมีให้คุณเลือก2ช่องคุณเลือกน้ำยา EP คูณ3มันจะให้คุณเติม280 บาท แล้วคุณจะได้ ชุดแฟชั่นของขวัญกระบี่เป็นยังไงครับเรามาดู ไปทีละเรื่องนะ ไปทีละเรื่องนะ ตกแต่งครับ อาวุธครับ คุณจะได้ทวนเนี้ย แดงๆเนี่ย ของขวัญคมกระบี่เนี่ย คุณจะได้เปรตเนี่ยเท่ๆ มาแอ๊กๆหน่อย อ่ะ แล้วไงต่อ คุณน้ำยา XP คูณ3นี่อ่ะที่เมื่อกี้ผมบอกว่าเคล็ดลับใช่ไหมครับ ตั้งใจฟังเลยนะ เกมเนี้ย น้ำยา EXP เนี่ย 1.5 เท่าต่อ 1 ชั่วโมงใช่ไหมครับ อ่ะ ผมกดละ มันจะบอกว่าน้ำยา EXP 1.5 เท่า 0 วัน 1 ชั่วโมง 59 นาที เพราะผมกด 2 อัน เมื่อกี้ผมกด 2 หลอดนะครับ ผมกำลังจะบอกว่า ไอ้เกมเนี้ยสูงสุดที่มันมีน้ำยาคูณเนี่ย มันคือน้ำยาคูณ 3 ครับเพื่อนๆ น้ำยาคูณ 3 ถูกต้องครับ เมื่อกี้นี้มันมีน้ำยาคูณ 2 ใช่ไหม มันได้วันที่ 2 แต่หลายๆคนนะหาน้ำยาคูณ 2 ได้ไม่ยากหรอกครับ เดี๋ยวมันจะมีแพ็คขึ้นมาที่ให้ใช้ไอ้ตัวเพชรเนี่ย ซื้อน้ำยาคูณ 2 ได้วันละ 1 อัน แต่ประเด็นคือ น้ำยาคูณ 2 ใครเขาก็มีอ่ะ เขากดตอนเข้าดัน EXP ใช่ไหมฮะ เขากดตอนเข้าดัน EXP ก็คูณ 2 เท่ากันทั้งเซิร์ฟอะครับ คุณคิดว่าพลังคุณหรือเวลคุณจะห่างกันยังไงครับ 1 คือ EXP 2 ก็คือน้ำยาคูณ 3 ที่ผมพูดถึงเนี่ย แล้วจะใช้ยังไงให้แม่งคุ้มที่สุด ใช้ยังไงครับ ไม่มีใครบอกนะ แต่ผมจะบอกให้ ให้คุณน่ะอดทนรอครับ แล้วเก็บ dungeon EXP ของคุณน่ะไว้ตอน5ทุ่ม 5ทุ่มประมาณสัก5ทุ่มครึ่งเงี้ย หรือ5ทุ่ม25เนี่ย คุณกดน้ำยา อ่ะ ผมหยุดเลย ผมสอนเลย คุณกดน้ำยานะ สมมุติว่าน้ำยาเมื่อกี้เนี้ย อ่ะ ผมสมมุตินะ ว่าเนี้ย มันคือน้ำยาคูณ3ที่คุณซื้อมาจากห่อนี้ 280 คุณมองเวลาข้างบนผมมัน 4ทุ่ม56 แต่ให้คุณกดตอน 5ทุ่มครึ่ง พอคุณกดตอน 5ทุ่มเกิดอะไรขึ้นครับ และคุณกดน้ำยาคูณ3 น้ำยาคูณ3คุณเนี่ย อ่ะ คิดว่า 1.5 ผมเนี่ย มันเป็นน้ำยาคูณ3นะ มันจะเขียนว่า1ชั่วโมง ซึ่งมันจะไปหมดตอนกด 5ทุ่มครึ่งไปหมดตอนไหน เที่ยงคืนครึ่ง หมดเที่ยงคืนครึ่งแปลว่าอะไรครับ เกมเนี้ย YONG HEROES เนี่ย ระบบทุกอย่างเนี่ย dungeon ทุกอันเนี่ย ผมยังไม่ถึงนะเวลไม่ถึงเสียดายแป๊บนึง มันจะ reset วันใหม่ตอนเที่ยงคืน ซึ่งแปลว่าคุณจะใช้น้ำยาคูณ3ได้กี่รอบ อ่ะ หน้านี้มาพอดี วันเนี้ยคุณมีโควต้า2รอบ ใช่ไหมครับ V4 คุณ1รอบ อ่ะ V4 คุณซื้อได้รอบหนึ่ง คุณซื้อวันนี้นะ เป็น3รอบวันนี้ใช่ไหม คุณกดน้ำยาที่คุณได้มาจากการเติมครั้งแรก ทุกอย่างที่ผมพูดเนี่ย 2 บวกน้ำยาที่ให้มาฟรี เอ้ย บวกไอ้ดันเพิ่มเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย จาก 37 บาท ได้มาฟรี 1 อันก็เป็น 3 ครั้ง กดซื้อเพิ่ม นี่ V4 ซื้อได้ 1 ครั้ง กดปึ๊บ ปึ๊บ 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 ผมไม่มีนะ เป็นเท่าไหร่แล้ว 5 ครั้งแล้ว และวันใหม่ คุณซื้อนี่อีก 3 ครั้ง ซื้อเนี่ย เพิ่มมา1ครั้งเป็น 3 ครั้ง แต่ทุกอย่างคุณอะผ่านคูณ 3 มา สูตรเนี้ยครับ ที่เป็นสูตรลับ เนาะ อันนี้ผู้เล่นที่เคยเล่นมาบ้างแล้วน่าจะเข้าใจนะ แต่คนที่อาจจะเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเลย อาจจะยังไม่เข้าใจ แต่บอกเป็นแนวไว้ว่า เพื่อนๆลองคิดตามแล้วกัน ว่าตอนนี้คือ 5 ทุ่มครึ่ง ผมกดคูณ 3 ตอน 5 ทุ่มครึ่ง แล้วผมเก็บ dungeon EXP ทั้งหมดไว้ แล้วกดน้ำยาคูณ 3 อ่ะ และพอวันใหม่มัน reset ผมกดคูณ 3 อ่ะ เวลคุณนะผมบอกเลยว่ายังไงก็ top เซิร์ฟ เนี่ยครับ ไอแพ็คเนี่ยห่อจัมโบ้เนี่ย น้ำยาคูณ 2 เนี่ยใครเขาก็มี เนี่ยผมสายฟรีผมก็ซื้อได้ แต่คูณ 3 อะคุณซื้อไม่ได้ เนี่ยครับ คือเคล็ดลับที่ทำให้คุณเวลเร็วนะ แล้วก็คิดว่าเขาไม่ค่อยบอกกันอะผมบอกเลย ไม่มีใครบอกกันหรอก แต่ผมบอกนะ แต่ trick อะที่มันจะมีมากกว่านี้คืออะไรครับ ยิ่งคุณซื้อ V4 เร็ว ยิ่งดีเนาะ เพราะอะไร เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี้ไม่บวกแล้ว 6,000 นี่ครับ พอคุณซื้อ V4 ใช่ไหม คุณก็จะได้โควต้าของ V1 มาด้วย V1 มันบอกว่า buff EXP ค่ามอน 10% แปลว่าอะไรครับ แปลว่าตรงเนี้ย ของคุณเนี่ย มันจะมี passive บวก 10% ขึ้นมาตลอด ตั้งแต่คุณซื้อ V1 ขึ้นไป EXP คุณจะบวกเพิ่มอีก 10% อันนี้คือ trick แต่ผมแนะนำให้คุณเล่นตอนเซิร์ฟเปิด พยายามเล่นตอนเซิร์ฟเปิดใหม่ๆอ่ะถ้าคุณเวล 75 เนี่ย ถ้าคุณเวล 75 เนี่ย อ่ะ เนี่ยครับ เนี่ยผมกดน้ำยาคูณ 2 แต่คุณเปลี่ยนเป็นคูณ 3 คุณปลุกใจอะไรเนี่ย ให้เต็มที่เลย เนี่ย ตรงเนี้ย มันจะเขียนคูณ 100 คูณ 100 แต่นั้นมันจะเป็นคูณ 150 มั้ง คูณ 3 เวลคุณก็กระฉูดแล้ว ประมาณนี้นะ สำหรับของชมพู นะครับ เนี่ยฮะ ไอ้ประลองอันเนี้ย EXP เนี่ย เห็นไหมฮะ EXP เนี่ย 103875 เนี่ย ยิ่งคุณเวลเยอะ แล้วคุณเก็บไปประลองตอนคุณเวลเยอะๆคุณก็ได้ EXP เยอะ ถ้าคุณรีบประลองอ่ะ EXP มันก็ได้น้อย อันนี้ก็ทริคหนึ่งนะบอกหมดอะผมอะที่รู้นะ แค่นี้ผมบอกเลยคุณก็ติด top เซิร์ฟแล้ว โอเคเนาะ25 นาทีแล้ว เจอกันคลิปต่อไป See you next day my friend ทั้งหลาย แสบคอแล้วครับ เจอกันวัยรุ่น